น้ำส้มเย็นๆนี่เป็นของซีจ้ะ วันนี้ของว่างเยอะเลยทานเยอะๆเลยนะ
ดาว ขอบใจแกมากเลยนะ แกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีแกอ่ะฉันก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ซีเธอให้ฉันอยู่ฟรีกินฟรีฉันก็ต้องทำอะไรให้เธอบ้างสิ พี่คิวก็อยู่กินด้วยกันกันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ พอดีว่าพี่เนี่ยมีประชุมต่อ
ค่ะ
ดาว พี่เอาของมาฝากดาวด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ที่รัก ผมมีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ อ่ะ
โห พี่คิว มันแพงเกินไปอ่ะ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก
สร้อยเส้นนี้เป็นของคุณย่า แกบอกว่าแกอยากให้หลานสะใภ้ของแก
ก็ได้ค่ะ
แล้วอีกสองวันก็ถึงวันเกิดคุณย่าแล้ว คุณก็อย่าลืมใส่สร้อยเส้นนี้ไปงานวันเกิดคุณย่าด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวกันนะ ขอตัวกันนะ
ค่ะ
ดาวมานี่เร็ว เนี่ย ตอนเนี้ยพี่คิวไม่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น เธอก็ต้องมากินขนมกับฉัน มา ชน อืม
เออ ซีพอดีว่าฉันปวดท้องอ่ะช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดี ฉันฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อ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 
ซี นี่พวกเธอสองคนตัดสินใจจะแต่งงานกันแล้วจริงๆเหรอ
อืม ก็ใกล้แล้วแหละ ว่าแต่เธอกับพี่ไก่ล่ะ จะแต่งกันเมื่อไหร่ นี่ก็คบกันห้าปีแล้วนะ
ชีวิตฉันน่ะ ไม่เหมือนเธอหรอก ฐานะก็ดีแฟนก็รวย ส่วนฉัน แม้แต่ห้องเล็กๆยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แต่งงานได้ไงล่ะ
ดาว
พอละพอละไม่ต้องคุยเรื่องฉันละ
ถ้างั้นฉันขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้ะ
ครับคุณย่า เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ออกไปแล้วครับ ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
ซีฉันจะย้ายออกไปแล้วนะ
ดาวนี่เธอได้บ้านเช่าแล้วเหรอ
อืม ฉันซื้อคอนโดแล้วน่ะ
จริงเหรอดาว ดีใจด้วยนะ
เออแล้วนี่เธอซื้อคอนโดอยู่แถวไหนอ่ะฉันจะได้ไปหาไง
อืม
ก็ พี เอ็น เค คอนโดมิเนียมน่ะ เออเออฉันไปก่อนนะ พี่ไก่มารับแล้วอะ
พี่คิวคะแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะไปเลยไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง สร้อยล่ะ นี่ คุณจะไม่ใส่สร้อยไปอวดคุณย่าบ้างเหรอ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
เจอไหม
พี่คิว
มีใครเข้ามาในห้องคุณหรือว่าเข้ามาในบ้านคุณไหม
ไม่มีนะคะก็มีแค่ฉันกับดาวแค่สองคน
ซี คุณรู้ไหมว่าดาวเนี่ย เอาเงินที่ไหนไปซื้อคอนโด
ไม่รู้อะค่ะน่าจะเป็นเงินเก็บของเขามั้งคะ นี่พี่สงสัยดาวเหรอ
ก็คอนโดเนี่ยมันราคาเริ่มต้นตั้งสามล้านเลยนะ
ว่าดาวเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ฮัลโหลครับ
เจ้านายครับ มีคนเอาสร้อยเพชรของคุณย่าคุณมาขายครับ
ชื่ออะไร
อืมเขาลงชื่อว่าขวัญดาวครับ
โอเค ซี ที่ร้านของผมลูกน้องโทรมาบอกว่ามีคนเอาสร้อยของคุณย่าไปขาย ชื่อขวัญดาว แจ้งความเลยไหม
เออ อย่าเพิ่งแจ้งค่ะพี่คิว ฉันขอคุยกับเขาก่อน
ซี เธอเรียกฉันมาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ดาว สร้อยเพชรที่พี่คิวซื้อให้ฉัน มันหายไปอ่ะ
ซี นี่เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ เธอสงสัยว่าฉันเป็นคนเอาไปเหรอ
คอนโดที่เธอซื้อ เธอเอาเงินมาจากที่ไหนเหรอ
ก็ ก็เงินเก็บของฉันไงล่ะ เธอคิดว่าคนอื่นไม่มีปัญญาซื้อคอนโดหรือไง แล้วเธอก็คิดว่าฉันเป็นคนเอาสร้อยเพชรของเธอไปใช่ไหม
ดาว คอนโดที่เธอซื้อเนี่ยราคาตั้งสามล้าน เธอต้องประหยัดเงินขนาดไหน ไม่กินไม่เที่ยว แต่ยังไง ก็ต้องใช้เวลาตั้งสิบปี กว่าจะซื้อคอนโดนี้ได้ เธอเอาสร้อยเพชรมาคืนฉันเถอะ แล้วฉันจะลืมเรื่องนี้ไปซะ
สิ พอได้ละ ที่แท้ในสายตาของเธอเธอก็เห็นว่าฉันเป็นแค่คนจนคนหนึ่งที่ไม่มีปัญญาซื้อคอนโด ใช่สิ ฉันมันก็แค่คนใช้ ที่คอยทำกับข้าวคอยทำงานบ้านให้เธอ เธอไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนของเธอเลย
ถ้าเกิดว่าเธอเห็นฉันเป็นเพื่อน เธอก็คงจะไม่ขโมยสร้อยเพชรของฉันไปหรอก
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เอาไปไง ถ้าเธอไม่เชื่อ เธอก็แจ้งความเลยสิ
แจ้งความเหรอ ถ้าเกิดว่าตำรวจมา เธอจะเสียใจไปตลอดชีวิต
ถึงตำรวจมา ก็ต้องมีหลักฐาน แล้วเธอมีหลักฐานไหมล่ะ
ฉันมีหลักฐาน ที่เธอแอบเอาสร้อยของซีไปขาย และฉันก็ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
นายเอามาได้ไงอ่ะ เออ คือ เออเออ ซี ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฉันทำลงไปได้ไงฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะซีนะฉันขอโทษนะ
ซีเขาเคยให้โอกาสเธอแล้วนะ
เออ ซี เอางี้นะคอนโดที่ฉันซื้ออ่ะฉันจะเอาคืนให้เธอและเงินที่เหลือฉันก็จะคืนให้เธอหมดเลยฉันไม่เอาอะไรแล้วนะซีนะขอร้องแหละอย่าให้ตำรวจจับฉันไปเลยนะซีนะและอ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังจะแต่งงานฉันไม่อยากให้งานแต่งของฉันพังอะซีนะอ๋อคือแม่ของฉันก็ไม่สบายอะซี
ดาว เราสองคน เป็นแค่คนที่เคยรู้จักกันแค่นั้น
ซี
คุณตำรวจครับ ตามสบายเลยนะครับ
ซีฉันขอโทษซี
เออ วันนี้เลิกงานไวเราไปหาอะไรกินกันดีไหมครับ
อืม ดีเหมือนกันนะ หิวอยู่พอดีเลย
มีอะไร
คุณอยู่ไหนเหรอคะ
ผมก็อยู่ที่ทำงานสิ วันนี้มีทำโอด้วย แค่นี้แหละ
ฉันรู้มาว่าสามีฉันมีเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างสนิทสนมอยู่คนหนึ่ง
วันๆเอาแต่โทรจิก น่ารำคาญชะมัดเลย
แฟนคุณนี่โชคดีจังเลยนะคะ ไม่ต้องทำงาน ไม่เหมือนฉัน ตื่นเช้ามาทำงานทุกวันเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง
แต่คุณครับ คนเรามีเวลาก็ต้องดูแลตัวเองบ้างไหม ไม่ใช่อะไร แต่งตัวอย่างกับป้าขายผัก หน้าก็โทรมอย่างกับผี สา เทียบอะไรกับคุณไม่ได้เลย ดูสิ คุณทั้งสาวทั้งสวย นี่ดีนะ ที่งานเลี้ยงรุ่นคราวก่อนผมพาคุณไปด้วย ขืนผมพาสาไป มีหวัง อายคนอื่นแย่เลย
พี่ใหม่คะ ชุดนี้เป็นไงบ้างคะ
นี่สา เงินที่พี่ให้ไปไหนหมด ทำไมถึงไปซื้อชุดตลาดนัดแบบนี้มาใส่
เงินห้าพันที่พี่ให้แต่ละเดือน มันพอแค่ค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ
สาอยู่บ้านเฉยๆเงินตั้งห้าพันทำไมถึงไม่พอใช้ สาเห็นพี่เป็นเครื่องปั๊มเงินหรือไง
คือฉัน
ไม่ต้องพูดแล้ว งานเลี้ยงวันนี้สาไม่ต้องไปด้วยนะ ขืนพาไปด้วย อายคนอื่นเขาแย่เลย
ที่แท้ งานเลี้ยงรุ่นวันนั้น เขาพาผู้หญิงคนนี้ไปร่วมงานนี่เอง
ฉันว่าแฟนของคุณน่ะคงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวมั้งคะ ดูอย่างฉันสิคะ ออกงานกับคุณตลอดเลย
ที่จริงผมก็เบื่อมากเลยนะ อาจเป็นเพราะตอนนั้นผมหูหนวกตาบอดก็ไม่รู้ ถึงได้เอาคนอย่างสามาเป็นแฟน ผมแค่คิดว่าถ้าอยู่ๆกันไปสาเขาคงจะรู้จักแต่งตัวรู้จักดูแลตัวเอง ใครจะไปคิดล่ะว่าสุดท้ายแล้ว วันๆก็ไม่ทำอะไรเอาแต่ขลุกอยู่ในครัว ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
พี่ใหม่คะ ทานข้าวได้แล้วค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ย ทำแต่กับข้าวเดิมๆทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วเหรอ เห็นแล้วกินไม่ลง
ก็เมื่อก่อนพี่เคยบอกว่าพี่ชอบกับข้าวฝีมือหนูนี่คะ
นั่นมันเมื่อก่อน แต่ดูสารรูปตอนนี้สิ เห็นแล้วกินไม่ลง ช่างเถอะไม่โกงไม่กินมาละ เดี๋ยวพี่ไปหากินข้างนอกก็ได้ทำเองกินเองแล้วกัน
พี่แม็ก
ความจริง คุณควรพาแฟนของคุณเข้าสังคมบ้างนะคะ อายุเขาก็ยังน้อย ต้องมาเป็นแม่บ้านแม่เรือน ถ้าเป็นฉันเนี่ยคงทำไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าต้องตกในสภาพแบบนั้น
คุณอย่าพูดแบบนี้สิครับ สาเขาเทียบอะไรคุณไม่ได้เลย ผมว่านะ แม้แต่เพื่อนของเขา ก็ไม่มีใครอยากไปไหนมาไหนกับเขาหรอก
ฉันคงไปไม่ได้แล้วล่ะ พอดีว่าพี่แม็กเขาไปเมาที่ไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเป็นห่วงเขา อืม โอเค พี่แม็ก เป็นไงบ้างอะ
อืม
อืม ฉันก็ว่านะ คนที่หล่อ ดูดี และก็อ่อนโยนอย่างคุณ น่าจะหาคนที่ดูดีกว่าแฟนปัจจุบันของคุณได้นะคะ
ที่จริงผมก็อยากเลิกกับสาตั้งนานแล้วล่ะครับ ผมคิดว่า ผมกับสา เราอยู่กันคนละชนชั้น ผู้หญิงอย่างสา ไม่คู่ควรกับผู้ชายอย่างผมเลยสักนิด
ในเมื่อสิ่งที่ฉันทุ่มเทมาตลอด มันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเขา ฉะนั้นฉันก็ควรหยุดแค่นี้
สา นี่ ทำไมคุณถึงแต่งตัวสวยขนาดนี้ล่ะ แล้วชุดเนี่ยเท่าไหร่
แปดพัน
แปดพัน นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ รีบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันหาเงินซื้อเอง แล้วทำไมฉันต้องเอาไปคืนด้วย
สา แต่ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บเงินแต่งงานกันอยู่ไม่ใช่เหรอ สาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบเนี้ย พี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
งั้นเหรอคะ ที่คุณแต่งตัวดูดียังได้ แล้วทีฉันจะแต่งบ้างไม่ได้เหรอคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ๋อ กับข้าวเย็นเนี่ยหากินเองนะคะ เพราะฉันไม่มีเวลาทำ
ที่รัก ผมได้ข่าวว่าวันนี้ที่บริษัทคุณมีงานเลี้ยงเหรอ
ใช่
งั้นผมขอไปด้วยนะ
คุณจะไปทำไม สังคมของเราอะมันต่างกัน คนที่ไปร่วมงานวันเนี้ย ก็มีแต่ระดับผู้จัดการ เจ้าของบริษัท แล้วก็ลูกค้า วี ไอ พี คุณเป็นแค่หัวหน้างานธรรมดาธรรมดา ถ้าไปกับฉันน่ะ ก็มีแต่จะทำให้ฉันขายขี้หน้า
สา นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมเพิ่งกลับ
ก็ฉันทำโอที
แต่ ผมส่งข้อความไปบอกว่าผมไม่สบาย คุณไม่เห็นบ้างหรือไง
ฉันก็ตอบแล้วไง ถ้าไม่สบายก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดา ทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยอ่ะ คุณเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ คุณรู้ตัวบ้างไหม
ใช่ ฉันเปลี่ยนไป ในแบบที่ไม่มีคุณเป็นจุดศูนย์กลางอีกต่อไป ฉันว่า เราเลิกกันเถอะ เพราะว่าเราสองคนไม่ได้อยู่ชนชั้นเดียวกัน ดูสภาพคุณตอนนี้สิ ไม่คู่ควรกับฉันเลยสักนิด
ที่จริงผมก็อยากเลิกกับสาตั้งนานแล้วล่ะครับ ผมคิดว่า ผมกับสา เราอยู่กันคนละชนชั้น ผู้หญิงอย่างสา ไม่คู่ควรกับผู้ชายอย่างผมเลยสักนิด
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเก็บข้าวของ แล้วก็เสื้อผ้าของคุณออกไปจากบ้านฉันด้วยล่ะ
ซีครับ ผมเลิกกับสาแล้วนะ เรามาลองคบกันไหม
เออ เสียใจด้วยนะ ฉันมีคนที่ฉันคบอยู่แล้วอะ และเขาก็ดีกับฉันมาก หัวหน้างานกระจอกกระจอกอย่างเธออะ คงไม่เหมาะกับฉันหรอก
อย่าดูถูกตัวเองด้วยการทุ่มเทให้กับคนที่ไม่เห็นค่า